สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ในส่วนของแรม 1 2 3 นะ สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันพุธที่ 2 กันยายน 2563 นะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับกับ แฟนคลับหลายคนนะ ซึ่งเป็นเศรษฐีคนใหม่ก็ขอให้เป็นคุณละกัน <laughs> โชคดีประสบผลความสำเร็จนะ แรม1ค่ำ เดือน 10 ปีชวดนะครับ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆครับห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่า เป็นวันอุบาท นะให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วย นะครับในดวงชะตาประจำในวันนี้นะเดี๋ยววันนี้มี เยอะเลยนะ <laughs> ดวงดาว นะเดี๋ยวค่อย รอติดตามในช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีกัน นะครับ โอเคมาถึงเอาคนความฝันก่อนประจำในแรม1ค่ำนะความฝันในแรม1ค่ำเนี่ยจะเป็นจริงตามคำทำนายนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธ มีสุขมากนะเพราะฉะนั้นคุณไปเอาเสื้อผ้าชุดใหม่มาใส่คุณจะมีสุขมากนะครับ สระหัวใหม่ ในวันพุธจะเป็นความ ตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีนะครับเพราะฉะนั้นใครเล็บยาวตัดวันนี้ได้เลยนะ ทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดี นะครับใครจะไป ทานน้ำมันพงน้ำมันพรายไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอมน้ำไวตามิลก็ตามสบายเลย นะครับ โอเคมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่71นะครับ โชคชะตาของท่านเนี่ยในช่วงนี้นะครับขอให้คุณรักษาคุณงามความดีเอาไว้ความซื่อสัตย์สุจริตความขยันหมั่นเพียร นะครับต่อสู้กับความ ยากลำบากนะคุณจะประสบผลความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับจะมีฐานะทางการเงินที่มั่นคงดีด้วยจะมีความเจริญก้าวหน้า นะครับเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงนี้ นะครับท่านต้องมีความจริงใจที่แน่วแน่และมั่นคง สิ่งนั้นท่านก็จะสมหวัง นะครับสมความปรารถนา ในเรื่องของความรักของท่านเนี่ยราบรื่นดีมีความสุขต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน นะครับแล้วก็มีความคิดถึงซึ่งกันและกันก็จะพบกับ ความสมหวังนะ ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะครับต้องขยัน นะอดทนนะครับคุณต้องมีจิตใจที่มุ่งมั่น นะคุณก็จะประสบผลความสำเร็จได้นะครับการตัดสินใจไปทำการค้าที่อื่นเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนที่ดีและคุ้มค่ามากนะครับ ในด้านของการงานหากท่านกำลังหางานทำอยู่นะครับขอให้ท่านอดทนรอคอยนะครับแล้วท่านจะได้ตำแหน่งตามที่ท่านต้องการนะ ในเรื่องของคะแนนสอบของท่านเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก นะครับก็ขอให้คุณตั้งใจทำต่อไป นะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับ คะแนนสอบการแข่งขัน ต่างๆนะ โอเคมาถึงดูดวงชะตานะครับตาม วันเกิดกันเลยนะ มาถึงสีที่ไม่ควรก่อนเลยนะครับ สีที่ไม่ควรใส่ในวันนี้ก็คือสีชมพูนะ สีชมพูไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็คือสีเขียวสีฟ้าสีดำสีส้มเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสี ดำนะครับสีทองสำริดสีโกโก้ได้ นะดีสุดรองลงมาก็คือสี ขาวสีเหลืองสีครีมได้นะครับทิศที่เป็นมงคลก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออก นะก็เป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้ นะครับ โอเคนะในดวงชะตา อันนี้มาถึงดูตามวันเกิดกันเลยนะครับคนที่ดวงชะตาไม่ดีเลยก็คือคนที่เกิดในวันอังคาร นะเพราะฉะนั้นคนเกิดในวันอังคารเนี่ยดาวอังคารคุณเป็นกาลกินีสัญจร1วัน นะครับคือถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรูปร่างท้วมนะครับเป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยเพราะ นะหรือไม่ค่อยมีหางเสียงนะครับจะสร้างความเดือดร้อนหรือปัญหาให้กับคุณให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ นะครับให้ระมัดระวังการไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่น นะครับไม่งั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคดีความต่างๆตามมาได้ นะแล้วก็อุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ด้วย นะครับต้องระมัดระวังให้มาก นะ โอเคต่อมามาถึงคนที่ดวงชะตาดีเลย นะครับประจำวันนี้ก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยแล้วก็ชาวลัคนาราศีกุม นะครับดาวพระราหูเนี่ยเป็นสีประจำวันเนี่ยหมายถึง จะมีโชคลาภหรือได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆนะครับความศรัทธาความเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือทุกๆเรื่องนะครับจะนำผลประโยชน์นะและการตอบรับที่ดีมาให้กับเจ้าชะตาเป็นอย่างดีมากเลยในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะเจ้าชะตาเนี่ยจะต้อง ใช้ความอดทนนะครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาอย่างรวดเร็วจนแทบตั้งตัวไม่ทัน นะครับวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์หรือชาวราศีสิงห์เนี่ย คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับแต่บางคนก็เหนื่อยต่างกันนะ บางคนเหนื่อยในเรื่องงานบางคนเหนื่อยในเรื่องภาระหนี้สิน นะครับต่างๆหนี้สินที่ท่วมหัวอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นนะครับ <laughs> แก้ไขปัญหาไปทีละเรื่องนะเรื่องหนี้สินนะ โอเคต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ คนเกิดในวันจันทร์เนี่ยนะครับผู้หญิง นะที่เป็น ผู้ชายก็ได้นะครับหรือลักษณะคล้ายผู้หญิงนะเป็นคนที่เรียบร้อยนะครับให้ความช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆด้าน นะครับคนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยจะเป็นคนที่รูปร่างผอม บางใบหน้ารูปไข่ นะครับขาวเหลือง นะผิวขาวเหลืองนะครับขาวก็ได้หรือสองสีก็ได้ นะแต่ไม่เขียวนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ นะครับกลางวันดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสารกับสังคมหรือคนรอบข้างมากขึ้น นะครับจะมีการทำสัญญาเอกสารต่างๆด้วยนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ครับดวงชะตาของคุณเนี่ยในวันนี้สังคมคนรอบข้างเนี่ยนะ ใช้ความเคารพศรัทธา นะครับในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเนี่ยส่งผลให้เจ้าชะตามีชื่อเสียง มีตำแหน่งยศศักดิ์ที่ดีขึ้น นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์นะคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้นะครับถือว่า คุณจะมีรายได้เข้ามามากขึ้นแม้เงินบางส่วนนะครับยังไม่ตกถึงมือของเจ้าชะตาก็ตาม เช่นอาจจะเป็นการสั่งจ่ายเช็คล่วงหน้า นะครับซึ่งยังไม่สามารถจะขึ้นเงินได้ นะแต่เจ้าชะตาก็จะได้รับเงินแน่นอน นะครับแต่แม้อาจจะช้าไปบ้าง นะครับหรือเจ้าชะตาจะมีการพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัวมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งก็ได้นะมีโอกาสได้เงินนะครับ <coughs> ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยให้คุณระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ นะครับเกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้ได้ป่วย นะโรคที่คุณคิดว่าหายไปแล้ว นะครับมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาอีกเป็นอีกนะหรือโรคเก่าจะกำเริบได้นะครับเพราะระวังในเรื่องของสุขภาพนะ แล้วก็โรคกระดูกปวดตามข้อ นะครับลำไส้ภูมิแพ้ นะเพราะฉะนั้นก็ไปกินอย่าไปกินขาไก่มากจนเกินไปนะมันเป็นโรคเกาต์ นะ โอเคนะครับอันนี้ ดูดวงชะตาตามวันเกิด เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยอย่างรวดเร็วนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ <coughs> อิทธิพลนะครับของดาวเอาเริ่มต้นก่อนตั้งแต่ช่วง ดึกๆนะครับหัวค่ำนะเช้ามืดสิ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวพระจันทร์ทับดาวเกตตั้งแต่ตี 5นะครับ20ตี 5:24 นาทีเนี่ยนะ คืออารมณ์คุณมักจะร้อนเร็วหงุดหงิดขี้บ่นมีเรื่องยุ่งทางจิตใจเสมอ นะครับมันเป็นอิทธิพลของดวงดาว เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ต้องใจเย็นๆควบคุมสติสตางค์ของคุณให้ดีนะคนที่เกิดในวันจันทร์แล้วก็ชาวราศีกรกฎ นะครับในดวงชะตา แล้วก็ดาวอาทิตย์ วันนี้ดาวก็ยังมีปัญหาหลายดวงนะครับแต่ก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงด้วย ก็จะมีดาวอาทิตย์ ติดพิษคุดดาวจันทร์ติดพิษคุด ดาว อังคารติดพิษนาคพุธติดพิษนาคเกตติดพิษคุด นะครับ ในส่วนของดาวพระจันทร์เนี่ยนะ จะติดพิษคุดเนี่ยนะครับไปจนถึงเวลา 10:10 น.เป็นต้นไป นะพอ 10:10 น.ไปแล้ว นะก็ดีขึ้นนะครับดาวพระจันทร์ก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆ ต่อเนื่องเลยนะครับดาวพระจันทร์ก็จะเพ็ญ วันนี้ดาวจันทร์เพ็ญเนี่ยเวลา 12:22 น.เนี่ยอยู่ที่ราศีกุม นะครับตามปฏิทินโหรแต่ที่อาจารย์ได้คำนวณออกมานะครับตามต่างหากของอาจารย์นะจันทร์ก็ไปเพ็ญอยู่ที่ราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นวันนี้2ราศีเนี่ยคุณมีโอกาสได้จะมีโชคลาภ นะครับจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญของแต่ละคน นะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะครับของในวันนี้นะ ราศีกุมกับกรกฎนะครับ และดาวอันนี้อังคารบอกแล้วดาวพุธติดพิษนาคนะครับแล้วติดไปถึงกี่โมงนะติดไปถึง 16:05 น. 4 โมงเย็น 5 นาที นะครับพอหลังจาก 4 โมงเย็น 5 นาทีไปแล้วก็ถือว่าเป็นผลดีนะคุณจะมีความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมสติปัญญาความรู้คุณจะดีขึ้นและจะมีความคิดที่เฉลียวฉลาด นะครับดีเป็นนักพูดนะแล้วก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองด้วยนะครับคนที่เกิดในวันพุธนะในดวงชะตาคุณนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ย้ายนะดาวพระศุกร์ก็จะย้ายเวลา 18:40 น.นะครับตำแหน่งก็เป็นราชาโชค นะครับ ย้ายเข้ามาสู่ที่ราศีกรกฎ นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี นะชาวราศีกรกฎนะครับดาวศุกร์เข้ามาต้องลัคนาเนี่ยก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยจะมีโชคลาภนานาประการมีเกณฑ์การพบปะติดต่อสื่อสารต่างๆนะก็จะมีความรื่นเริงมันบันเทิง นะครับส่วนคนที่ชาวราศีมังกรเนี่ยก็เป็นพินทุบาท ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ นะก็อยากมีผัวมีแฟนนะประมาณนี้ในดวงชะตาของแต่ละคน นะครับ โอเค นะอันนี้เรียบร้อยแล้ว มาถึง มาเริ่มต้นตามลัคนาราศีกันเลย นะครับมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษนะครับดาวพระจันทร์ก็เป็นปฐมเกณฑ์ดี ดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในภพพันธุนะครับหมายถึงในการเงินคุณจะหมดเปลืองไปกับ คนในครอบครัว นะครับแต่ก็จะมีโชคลาภหรือสิ่งที่ดีๆเข้ามาด้วยนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองของคุณดีนะครับชาวราศีเมษแต่ว่าให้ระวังอุบัติเหตุนิดนึงเพราะกาลีกุมลัก นะระวังอุบัติเหตุนะมีดบาดกระดาษบาด นะครับแล้วก็ เกี่ยวข้องกับทางรถยนต์ด้วยนะต้องระมัดระวังนะครับ การเงินดีความรักดีนะส่วนในเรื่องของการงานก็จะมีความรับผิดชอบ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อมาอย่างรวดเร็วเลยชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวนะครับก็เป็น3แก่ชะตาศุกร์3ดังนี้จะเจริญยิ่งเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์นี่ก็ส่งผลในทิศทางที่ดีของชาวราศีพฤษภนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ดีจะมีชื่อเสียง มีความสำเร็จที่ดี ในดวงชะตาของคุณ นะครับดาวพระราหูเนี่ยนะคุณก็ยังมีรายจ่ายต่อเนื่อง นะครับมีรายจ่ายแต่วันนี้คุณก็จะมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาด้วย อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับกรรมะอยู่ภพปัตตานีเนี่ยคุณมักจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาเกิดขึ้น ในเรื่องของการงาน วันนี้การงานคุณยังไงก็ผ่านมีเครดิตดี นะครับมีคนให้ความเคารพในเรื่องของการงานของคุณ นะส่วนในเรื่องของการเงินการทองของคุณเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับคนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับ ความสวยความงามดังงานช่างฝีมือต่างๆ ศิลปินนักร้องดารานะครับนักแสดง นัก ขายของสวยงามเสื้อผ้าหน้าผมทรงผมต่างๆเครื่องสำอางร้านอาหาร นะครับ แล้วก็ อุปโภคบริโภคนะร้านขายดอกไม้จิวเวลรี่นะครับเฟอร์นิเจอร์หรือศิลปะต่างๆนะครับของสวยของงามเนี่ยวันนี้รายได้คุณเข้าดีมากเลย นะในดวงชะตาของคุณนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของ อย่างอื่นนะครับความรักของคุณก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง นะระวังคนรักเจ็บปวดไม่สบายนะครับ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวก็เป็น8อยู่ในภพมรณะ นะครับตนุเป็นมรณะเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยดีนะ ระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับหรือลมพัดลมเพต่างๆดาวศุกร์เข้ามาเนี่ยนะครับก็จะมีโชคลาภเข้ามา คือวันนี้ชาวราศีกรกฎคุณเงินเข้านะ แต่เงินเข้าช่วงเย็น นะครับ ก็ไม่เป็นไรจะมาช้ามาเร็วขอให้มันเข้า <laughs> 6 โมงเย็นเท่าไหร่อ่ะ นะตามเดี๋ยวดูสิ 6 โมงเย็น 40 นาทีไปแล้ว นะมีโอกาสที่เงินจะเข้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณ ตกลงอะไรก็แล้วแต่ในเงินเข้าในช่วงนี้ นะครับแล้วก็ พอเงินเข้าโชคลาภเข้าบ้านก็มาด้วยอาจจะมีการเข้าบ้าน หรือได้บ้านเซ็นบ้าน <laughs> เอาไปเถอะนะสบายนะครับ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์นะ ชาวราศีสิงห์วันนี้ในดวงชะตาคุณจะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยอย่างที่บอกนะครับบางคนก็เหน็ดเหนื่อยในเรื่องการงานบางคนก็เหน็ดเหนื่อยในเรื่อง ภาระหนี้สินการเงินต่างๆก็ต้องอดทนนะครับในเรื่องของการเงินการทองถ้าคุณติดต่อเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็จะ สำเร็จดีในดวงชะตาของคุณ นะครับแต่วันนี้คุณจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ สังเกตได้เลยนะครับถึงแม้ว่าได้เงินมาเนี่ยคุณก็จะมีรายจ่ายรออยู่ นะครับส่วนในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยในวันนี้ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง นะครับกรรมะก็ไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยมักพบกับความเสียหายในช่วงนี้งานคุณควรกระทำแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน นะครับหรือในเรื่องงานควรอยู่เบื้องหลังไว้นะครับเป็นการดีในดวงชะตาในช่วงระยะเวลานี้ไปจนถึงวันที่29กันยายน ในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคนะคะผมมาเสร็จแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เคยไม่ย้ำเลย <laughs> โอเคมาถึงชาวลัคนาราศีกันนะครับชาวราศีกันเนี่ยดาวพุธของคุณเนี่ยกูก็กุมรักอยู่นะเป็นอุดมเกณฑ์ดีในดวงชะตามีรายได้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี นะครับการเงินของคุณวันนี้ก็มีโอกาสที่ดี จะมีรายได้เข้ามานะส่วนในเรื่องของการงานสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จนะครับบริวารช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานเป็นไปในทิศทางที่ดี ส่วนในเรื่องของ ความรักนะครับคนรักคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดี นะครับแต่คนโสดก็มีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองนะครับเป็นคนที่มีฐานะ ทาง ฐานะที่ดีในเรื่องของการงานนะครับ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลเนี่ยในดวงชะตาของคุณนะครับดาวการงานอยู่ภพปุตตะ งานใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีคุณก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานด้วยนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึง นะแต่ก็ประสบผลความสำเร็จนะครับในช่วงนี้ชาวราศีตุลคุณจำไว้เลยนะครับ ไปจนถึง วันที่19นะ19กันยา นะครับดวงคุณช่วงนี้พูดอะไรแล้วมักจะแม่น ถ้าคุณพูดตัวเลขลอยๆ นะครับไปซื้อเลย ถูก 100% <laughs> ในดวงชะตาของคุณนะ มันคนนี้มันก็แล้วแต่นะครับของแต่ละคน ส่วนการเงินกระดุมพระเป็นกาลีก็ จ่ายแหลกเก็บทรัพย์มาอยู่นะครับความรักก็ไม่ค่อยดีทะเลาะกันนะ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกนะครับคือความเสียหายต่างๆไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณมากมายนัก นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองนะครับต้องมีสติสติไม่พอต้องมีสตังค์ด้วยนะเป็นสำคัญส่วนในเรื่องของการงานวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานมากเป็นพิเศษ ก็ต้องอดทนให้มาก นะครับดาวศุกร์เนี่ยก็เข้ามาสู่ในภพสู่พระ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณในเรื่องของสัญญาข้อตกลงเจรจาต่างๆเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะสัญญาคุณจะเป็นสัญญาที่มั่นคงหรือสัญญาในเรื่องเงินก็เงินก็มากด้วย นะครับ ดวงชะตาของคุณเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นจะทำให้คุณประสบผลความสำเร็จหรือมีชื่อเสียงต่างๆนะครับหรือบางคนทำงานไม่ได้หรือแก้ไขไม่ได้แล้วมาถึงคุณคุณทำได้ ก็ถือว่าเป็นเครดิตที่ดีของคุณนะครับในเรื่องของการเงินทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูวันนี้นะคุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับการเงินการทองผลกำไรก็จะมีเข้ามาดาวศุกร์ก็เป็นมรณะ ดวงคุณเนี่ยความรักไม่ค่อยดีแต่ในวันนี้ก็จะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษด้วย นะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับส่วนในเรื่องของการงานคุณก็มีความมั่นคงดีนะชาวราศีธนูนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรให้ระวังในเรื่องของการใช้อำนาจนะครับหรือในเรื่องของคดีความก็ต้องไม่ประมาทวันนี้คุณอยู่ดีๆก็จะป่วย สังเกตได้เลย นะครับอาจจะเป็นโรคเกี่ยวข้องกับกระดูกปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้ ประมาณนี้นะต้องระมัดระวังนิดนึงคุณอาจจะมีปัญหาในด้านของ สุขภาพ นะครับในดวงชะตาของคุณนะ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมในดวงชะตาของคุณในวันนี้คุณจะมีโชคลาภที่ดีในดวงชะตาดาวประจำตัวเป็นสีอยู่เพราะปุตตะ ปุตตะดีในเรื่องบุตรบริวารสิ่งใหม่ๆหรือเกี่ยวข้องกับการพนันขันต่อต่างๆก็จะมีโชคลาภที่ดีเข้ามาด้วย นะครับในดวงชะตาของคุณและดาวศุกร์จรก็เป็นอริเพราะฉะนั้นพันธุเป็นอริเนี่ยก็อาจจะมีปัญหา เกี่ยวข้องกับบ้านที่อาศัยนะครับญาติพี่น้องบ้างแต่ก็จะมีสิ่งที่ดีๆกลับเข้ามาด้วยนะ โชคลาภและความสำเร็จอ๋ออีกอย่างหนึ่งจะมีคนอิจฉาคุณ ไม่รู้อิจฉาเรื่องอะไร นะชาวลัคนาราศี กุมนะครับ โอเค อันนี้เสร็จแล้ว ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนนะครับชาวราศีมีนในเรื่องของการงานวันนี้นะครับการงานดีนะครับมีความเจริญก้าวหน้าที่ดีในดวงชะตาของคุณ แล้วก็ การเงินนะครับดาวอังคารก็เป็นเกษตรอยู่วันนี้ก็ จ่ายนะมีรายจ่ายนะจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่นะ ในดวงชะตาเพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของ เงินเงินทองทองด้วย นะครับส่วนในเรื่องของความรักก็ถือว่าเป็นปกติดี นะไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ นะครับศาสตร์ชาปุตตะเนี่ยเพื่อนหรือสังคมของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ร่างกายตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้น นะครับในดวงชะตาของคุณนะ โอเคอันนี้คือครบแล้วนะ12ราศีนะครับเดี๋ยวจะมา เสี่ยงไพ่ นะเพิ่มเติมนะครับ3ใบแล้วก็ให้คุณเลือกนะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไร นะ ต้องบอกจะเป็นจังได <laughs> ใบที่1นะครับ ชุด ใบที่2ใบที่3เห็นชัดไหม โอเคนะครับให้เวลา10วิทำสมาธินะ เริ่ม โอเคครบแล้วนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะ ทัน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 ฟาบ โอ้โหได้9ดาบ นะมันจะคิดมากอะไรขนาดนั้น นะครับคุณนอนไม่ค่อยหลับแล้วนอนไม่ค่อยหลับหัวใจมันกระสับกระส่าย <laughs> จำลืมเนื้อ <laughs> นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาชีพการงานของคุณที่เหมาะสม นะครับถ้าคุณทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการ ค้าเหล็กนะครับเหล็กเส้นหรืออะไรต่างๆโรงงานต่างๆเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาแต่คุณก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของการงานด้วยนะครับ การเงินคุณก็จะมีความคิดมากมีความกังวลเรื่องการเงินบางครั้งก็อาจจะคิดมากจนเกินไป นะก็ระมัดระวังไว้นิดนึงอย่าคิดเกินไปนะครับส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยจะมีปัญหา ในด้านความรักอาจจะมีเกณฑ์การเลิกราหย่าร้างกันก็ได้ นะครับในดวงชะตาคุณเนี่ยเราก็คิดวนไปวนมานะเป็นมีทุกข์ในเรื่องของความรัก นะครับนอนไม่ค่อยหลับอย่างที่บอกนะหัวใจมันกระซับกระส่าย <laughs> โอเคต่อมาคนที่ เลือกไพ่ใบที่2นะครับวันนี้คุณได้ฟ้าบ ราชินีถือถ้วยนะครับ ก็ถือว่าดี นะในดวงชะตาของคุณในอาชีพที่เหมาะสมนะเกี่ยวข้องกับถ้าคุณทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวก็จะดี นะครับอาจจะเป็นนายหน้าเป็นที่ปรึกษาเป็นแพทย์เป็นทันตแพทย์ นะครับหรืออาชีพด้านศิลปะต่างๆเนี่ยนะถือว่าดีนะครับการเงินก็ถือว่ามีพอกินพอใช้ นะครับการเงินก็ได้เรื่อยๆนะ ส่วนในด้านของความรักเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้เข้าสังคมนะครับและจะได้พบกับคนรักคู่ครองด้วยนะก็ถือว่าดีนะครับ โอเคต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ ฟุบ โอ้โห Wheel of Fortune นะครับ แหมสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3สงสัยคุณคงถูกลอตเตอรี่แน่นอนเลยแล้ววันนี้คุณก็ไปขึ้นเงิน นะได้เงิน30ล้านบาทก็ขอให้คุณโชคดี นะครับในเรื่องของการงานเนี่ยคุณจะได้รับโอกาสที่ดี นะครับงานของคุณก็มาถึงแล้วนะครับส่วนในเรื่องของการเงินของคุณก็ถือว่าดีด้วย นะครับการเงินมารอคุณอยู่แล้วสบายใจได้ส่วนในเรื่องของความรักนะครับจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะครับจะเป็นไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับและโอกาส ของคุณในวันนี้ก็จะมีเข้ามาด้วย นะครับคุณจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามานะ โอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้ง12ราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับหรือจะสั่งจอง นะมหายันพระพุทธเจ้า5พระองค์ นะครับเนื่องด้วยอิทธิพลดาวพระราหูโคจรย้ายราศี นะครับนะในเดือนกันยายนนี้ก็สามารถสั่งจองได้ตลอดทั้งเดือน นะครับแต่สำหรับใครต้องการที่จะนำไปบูชาก่อน นะครับก็มีจำนวนหนึ่งนะที่สั่งจองอาจารย์มาแล้ว นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะปลุกเสกในวันที่3ซึ่งเป็นวันพระฤหัสบดี นะครับแล้วก็เป็นวันธงชัยนะในวันที่3กันยายนเนี่ยเป็นวันที่ดาวพระราหูท่านเริ่มขยับ นะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลตั้งแต่3ถึง10ต้องระมัดระวังนิดนึงใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท ละเอียดรอบคอบนะครับวันที่3อาจารย์ทำพิธีปลุกเสกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะวันที่4 5ก็จะทยอยส่ง ไปรษณีย์ไปให้นะครับสำหรับคนที่สั่งจองก่อนหน้านี้นะ ก็จะส่งไปให้นะครับคุณจะได้นำไปบูชาพระราหูได้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคล ที่ดีในดวงชะตาของคุณนะ โอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดี นะครับแล้วก็มีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิป <laughs> เสียงมันแหบ นะ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งอาจารย์ด้วยนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ